มาแล้วมาแล้วครับเยาวราชครับ โทษครับ นักท่องเที่ยวครับ นะฮะ เยาวราชครับ วันนี้รู้สึกรถจะเยอะนะครับ ด้านหน้าจะเป็นถนนพรุงดาวครับ ดูไปด้วยกันเลยครับ ตรงทางเดินนะครับ ทางเท้าครับ 70-80% นะครับนักท่องเที่ยวนะครับ กำลังจะถึงถนนพรุงดาวครับ
In a culture where there's definitely misogyny, it's at its core, right? It's just that's the way that their culture is built. We find that that happens, and yet what happens with us is that
นักท่องเที่ยวถ่ายรูปครับ
เส้นได้เปล่า
ถึงแล้วครับ ถนนพรุงดาวครับ โอ้โห ไม่แผ่วเลยครับ ถนนพรุงดาวครับ ตรงนี้ครับ โทษครับ ถัดไปอีกที่ก็จะเป็นถนนแปลงน้ำครับ ตลาดเก่าเยาวราชครับ โอ้โหนี่ฮะ นักท่องเที่ยวเยอะ ฝนลงเม็ดเบาๆครับ โอ้ ลมเย็นครับ โอ้ ตรงนี้จริง ถนนแปลงนามเดินไป MRT วัดมังกรได้ครับ ถึงแล้วครับ ถนนแปลงนามครับ เดินไป MRT วัดมังกรได้ครับ ถนนเจริญกรุงครับ กำลังข้ามถนนนะฮะ เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ